แล้วก็ผลไม้น้ำ
เดี๋ยวพระมาแล้วช้างนิมนต์
ข้าวหนึ่งสอง สามสี่ห้า นะใส่เองเลยนะ
ใส่เองลูกนะวันเกิดหนูนะวันเกิดหนูอ่ะ
อันนี้ที่ปรึกษา นิมนต์ครับ
ไปหลวงพ่อมาแล้วลูกอ่ะ นะตั้งใจนะ
รู้
ใส่ข้าว
พูดดีๆพูดสวยๆลูก
ทุกก่อนลูกทุกก่อน ใส่ข้าวก่อนนะลูก
กับข้าวอ๋อ
ใส่กับข้าวครับ ใส่ขนมอ่ะผลไม้ก็ได้ลูกอ่ะ
ขนม ขนม สาธุ
ทำบุญวันเกิดครับ
อ๋อวันเกิด ไม่มีน้ำมาตรวจใช่ไหม ไม่เป็นไร
มีไม่มี
ไปตรวจที่บ้านครับ
เดี๋ยวไปกวดที่บ้านพระอาจารย์
ครับ
ตั้งใจรับพรนะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอายุโตพระโตวีโรวันนโตปฏิภาณโตสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโตทีคายุยัสสวาโหติยาตยาทุปปะชะติเยติภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสขีภวันตุเตสาธุเจริญธรรมว่าแข็งแรงลูก
เอาลูก สา สาธุค่ะพระอาจารย์พระอาจารย์เมตตาเลยลูก
อ่า